โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมา สอนนะ ไม่ใช่สอนสิ มารีวิวแอปเล่นเน็ตฟรีนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมกำลังใช้แอปเน็ตฟรีอยู่นี่ครับ เนี่ยตัวแอปคือตัวนี้นะ เนี่ย ไม่ใช่ PS iPhone นะครับ นี่ฮะ หาโหลดได้ใน Play Store นะครับ โอเค เราแค่ พิมพ์เข้าไปครับ พิมพ์ตาม ชื่อว่าอะไรนะ พิมพ์เข้าไปตามผม AMAZE VPN นะ นี่อันแรกเลยครับ นี่ <coughs> กดเข้าไปครับ มันก็จะมีอันแรกเลย เนี่ย นี่ครับ อันแรกเลย เดี๋ยวผมจะอัปเดตทีหลัง เขาบอกว่าใช้ได้จริงเนี่ย <coughs> มาลองเมคดูว่ามันจะโหลดเร็วสักแค่ไหนเนาะ เข้า YouTube แล้วกันเนาะ เข้า YouTube เนี่ยกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ นะ ดูได้จริงครับ โอเค เดี๋ยวผมจะออก แอปเล่นในปีนะ เดี๋ยวเช็คยอดเงินให้ดู น่าจะใช้ได้ทุกซิมเนาะ ดูเหมือนกันเนาะ ของผมเป็น AIS One to Call นะฮะ เนี่ย0 บาทเนาะ0 บาท เช็คโปรนี่นะ ผมก็ไม่มีแพ็กเกจอะไรเนาะ มีแค่เฟซและไลน์ ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็เล่นได้อย่างเดิมนี่กรุณารอสักครู่นะ รอ S11 นะครับ ระหว่างรอ S11 เรามาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตรอกันเลยดีกว่าครับ เข้าไปที่ตัวแอปเลย ไม่มีอะไรยากนะเดี๋ยวนี้คุณกำลังสมัครเน็ตอยู่ใช่ไหม ถ้าคุณกำลังสมัครเน็ต ให้คุณกดเข้าไปก่อนนะฮะ ถ้ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตแม้แต่เมกเดียว เดี๋ยวถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตอยู่ให้คุณกดเข้าไปในแอปก่อนนะ ให้มันดาวน์โหลดนี่ดาวน์โหลดพื้นที่ที่อยู่ของอินเทอร์เน็ตฟรีก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดนี่ฮะ Go Free ฮะ กด Go Free มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับของคุณนะ ของผมก็เนี่ยมีแค่แพ็กเกจเฟซและไลน์1 เดือนฮะ ของผมโหลดมาแล้วต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ1 เมกครับ มันใช้ได้จริงนะ ต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อน1 เมกก็มันก็จะโหลดอะไรพื้นที่ของมัน และมีประเทศเลือกหลายประเทศนะครับนี่ โอเค ให้เราเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดูกด Go Free ครับ ก็นับถอยหลังจนเหลือ0นะ เดี๋ยวกำลังโหลดอยู่นะนี่กำลังดาวน์โหลดกดอีกครั้งครับ มันยังไม่ได้นะครับ กดกว่ามันจะได้ครับ ไม่เกิน5 ครั้งหรอกครับ ถ้ามันจะได้จริงๆครับไม่ได้เนาะ ขอเปลี่ยนประเทศก่อนแล้วกัน เอาประเทศนี้นับถอยหลังไปนะ อยากจะให้ทำอะไรก็ เม้นลงมาใต้คลิปนะฮะ ทำได้ทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเลย เม้นบอกใต้คลิปนะครับ เม้นบอกมาเลยครับ ไม่ต้องอายครับ โอ้ย เร็วสิวะ ได้ไหมเนาะกูเอ้ย ยังไม่ได้กดอีกครั้งครับ ยังกำลังโหลด 2.0 KB โอ้ มันกำลังโหลดนะ โอ้ เมื่อไรกูจะได้ ทำอย่างนี้นานครับ เดี๋ยวมันก็ได้ครับ หรือว่าเราจะกระตุ้นด้วย YouTube นะ เข้าที่ YouTube เนาะ ทำการกระตุ้น ตอนนี้ให้มันดาวน์โหลดเร็วขึ้นเนาะ นี่ครับ ถ้าได้มันก็จะเด้งมาอย่างนี้เนาะ แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเข้า YouTube ให้ดูอีกครั้งเนาะ YouTube ผมว่าแอปนี้ดีกว่า PS iPhone นะครับ เน็ตไม่หลุดด้วยครับ เราสามารถปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเชื่อมต่อ นี่ใช้ได้ครับ ฟังเพลงครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เอาระดับ HD ก็ได้ครับ ไม่กระตุก เหมือน PS iPhone 480p โชว์เลย โอเค สะดุดแล้ว เห็นไหม มันกำลังโหลดนี่ 322 โอ้โห โหดสุดๆครับ คือภาพชัดระดับ HD นะครับ ก็ต้องแข่งดูแล้วกันเนาะ นะ
ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน
ภาพ
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงจะเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลือยตัว
เพลงมันยาวๆ
อยากให้เธอ
นี่ว่าเป็นชั่วโมงไม่มี โอเค13 นาทีก็ได้วะ เนี่ยไม่โหลดนานครับเห็นไหม13 นาทีก็แป๊บเดียว กิ๊กมันเร็วอะ ง่าย เธอรู้ไหม มันเปลี่ยน 410p เนาะมันก็เลยมันได้เปลี่ยนบ่อยครับผมมันไม่อยู่คงที่ตลอดเลย ให้มันดาวน์โหลดอีกครั้งนะมันก็โหลดครั้งเดียวมันก็ เลย โอเคยังไงมันก็ได้นะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ